ปรึกษาปัญหาสุขภาพกับหมอต้นนะครับ ก็เมื่อกี้พี่หมอต้นมีพูดไปนิดนึงละเรื่องเกี่ยวกับการ ตรวจ วิตามินเกลือแร่ ในน่าจะเป็นเซรั่มป่ะครับพี่หมอต้นตรวจในเลือดใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ตรวจในเลือดครับ
ส่วนใหญ่วิตามินกับเกลือแร่ต้องตรวจในเลือดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคคือมาบางท่านเนี่ย ก็ เขาเรียกอะไรบางคนก็มันจะมีสองอย่างนะอย่างแรกคือกังวลว่าได้รับไม่ครบกับอีกอันนึงกังวลว่าได้รับเกิน เขาก็อยากจะตรวจตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่า มันจะคุ้มค่ากับการตรวจหรือเปล่าวิตามินเกลือแร่อย่างเมื่อกี้พี่หมอต้นเล่าไปนิดนึงละบางอย่างวิตามินบางอย่าง ละลายในน้ำ เรากินเข้าไปปุ๊บ2 ชั่วโมงไปตรวจโอ้โหเกินนี่ว่าพอผ่านมาตอนเย็นทีอาจจะฉี่ไปหมดแล้วก็ได้ หรือบางอย่างที่มัน ละลายในไขมันสะสมได้อะไรอย่างเงี้ย คือพี่หมอต้นลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่ามันจะคุ้มค่าไหมกับการตรวจแล้วเนี่ยแล้วถ้า ตรวจเสร็จแล้วปุ๊บผมมองว่าเรื่องการแปลผลก็สำคัญไม่ยิ่งกว่ากันเพราะบางคนอ่านแล้วอ้าวเกินนี่ว่าแต่ไม่เข้าใจความหมายมัน นะครับพี่หมอต้นลอง
อ่ะเรื่องเอาเรื่องคุ้มค่าก่อนแล้วกันนะครับผมขอไม่ฟันธงแล้วกัน เพราะว่าแต่ละคนก็มีบริบท มีสถานะมีรายได้อะไรแตกต่างกันนะครับ เอามาพูดถึงว่ามันตรวจอะไรแล้วเราแปลผลยังไงดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าวิตามินเฉพาะบุคคลหรือว่าการตรวจวิตามินรายตัวนั้น ที่หลายๆแห่งเขานิยมตรวจนะครับเขาบอกว่าตรวจวิตามิน A ไลโคปีนตรวจ ระดับวิตามิน B1 B2 B3 B6 B9 B12 พอตัวเลขมันออกมาเนี่ย
อืม อืม
เขาก็จะบอกว่าตัวนี้สูงนะตัวนี้ต่ำนะตัวนี้สูงนะตัวนี้ต่ำเทียบกับใครล่ะ
อืม
ค่าอ้างอิงอันแรกสำคัญนะครับ คือค่าอ้างอิงเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่รู้กันว่าเขาเทียบกับใครนะครับเขาก็อาจจะบอกว่าอ๋อเป็นคนสุขภาพดีอายุ25ปี
อืม
มาเจาะเลือดแล้วเราก็จะเก็บตัวเลขไว้100คนถ้าคุณอยู่ในตัวเลขในช่วงนี้ของคน100คนแปลว่า
อืม
คุณอยู่ในช่วงที่เหมาะสมแต่ถ้าคุณมีน้อยไปหรือคุณมีมากไปคุณอาจจะเกินจากคน100คนนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าสำหรับคุณมันเหมาะสมคือเท่าไหร่นะ
อืม อ
เพราะบางครั้ง
ืมอืม
ตัวเลขที่อ้างอิงเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดจากที่เขากินวิตามินอาหารเสริมหรือว่า
ดูแลสุขภาพ
คือบอกได้แค่ว่า คนปกติคนหนึ่งจู่ๆก็จับมาเจาะเนี่ย
อืม
ที่สันนิษฐานว่าเขาสุขภาพดีไม่มีโรคภัยเนี่ย นะครับเขาอ้างอิงจากคนกลุ่มนั้น
อืม
แต่ถามว่าถ้าเราไปแล้วเราก็บอกว่าเราอาจจะสูงกว่าคนทั่วๆไปหรืออาจจะต่ำกว่าคนทั่วๆไปแล้วยังไง
อืม อืม
สูงไปแล้วคุณเกิดอันตรายไหมในณขณะนี้คุณก็ไม่เกิดอันตราย
อืม
หรือถ้าต่ำไป คุณจะเสริมไหมหรือว่าต่ำเกิดจากอะไรเกิดจากอาจจะช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้กินมะละกอเลย หรือว่าไม่ได้กินมะเขือเทศเลยเจาะดูตัวไลโคปีนซีแซนทีนมันอาจจะต่ำก็ได้
อืม อืม อืม
นะครับ
อืมมันเป็นขณะนั้นที่เจาะเลือด <chuckles>
เพราะว่าผลที่ได้เหมือนที่บอกไปแล้วว่ากลุ่มวิตามินพวกนี้เนี่ยร่างกายไม่ได้รักษาสมดุล
อา ครับ
เหมือนเกลือแร่ตัวอื่นๆเช่นโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์พวกนี้นะครับหรือว่าไบคาร์บอเนตร่างกายจะไม่ได้รักษาสมดุลแบบนั้น
อืม
มันจะเป็นการถ้ามีฉันก็เก็บถ้ามีเยอะฉันก็เก็บไว้ในไขมันในตัวที่ละลายในไขมัน
อืม
ถ้าเป็นตัวที่ละลายในน้ำฉันก็เก็บไว้ในเซลล์เอาเท่าที่จำเป็น
อืม
แล้วก็ฉี่ออกไปนะครับ
อืม อืม
ยกเว้นจะว่าขาดมากๆ
อืม
ขาดมากๆมันจะมีอาการแสดงเลยนะครับซึ่งเราก็ถ้าปกติดีเอ๊ะเราไม่เห็นต้องกังวลนี่
อืม อืม
เนาะ
อืม
ก็เลยจะแนะนำว่าถ้าเราเลือกเสริมในโดสขนาดที่เหมาะสมเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีหน่อยนะครับเป็น
ใช่ อืม
Nutraceutical Grade คือวิตามินก็มี2เกรดเนาะเป็นเกรดที่เป็น อาหารเสริมทั่วๆไปแล้วก็เป็นเกรดที่เป็น Nutraceutical แปลว่ามีการคิดค้นสูตรมาอย่างดีผลิตโดย
อืม
สารเคมีหรือว่าตัว Product ที่มีมาตรฐานนะครับมีสารอาหารที่จำเป็นต่อกระบวนการหนึ่งครบถ้วน
อืม อืม
อันนั้นก็จะเรียกว่าเป็น Nutraceutical Grade ซึ่งบางครั้งมันจะมีราคาสูงกว่า
อืม
วิตามินที่ขายใน ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ
อืม
แล้วถามว่าเราจำเป็นจะต้องเจาะไหมผมก็ไม่เคยที่จะต้องเจาะเนาะ
อืม
แต่ถ้าคุณกินเสริมไปในทุกๆตัวแล้วไม่ได้กินในปริมาณที่สูงมาก
อืม
ก็อาจจะไม่ได้เป็นเจาะนะครับก็มีแนะนำเจาะอยู่แค่ตัวเดียวคือวิตามินดี
อืม อืม
ซึ่งเป็นค่าที่ค่อนข้างที่จะคงที่นะครับวิตามินดีสามเป็นตัววิตามินดี
อืม
ถ้าเรากินในฟอร์มที่เป็นวิตามินดี2สัปดาห์ละ1เม็ดที่ได้รับจากโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
total วิตามินดีมักจะไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น D3 สัก 5,000 unit ต่อวันจริงๆ 1,000 ถึง 5,000 ได้หมดนะครับก็กินไป3เดือน6เดือนไปเจาะดูทีนึงถ้าอยู่ในช่วง50
อืม อืม
ถึง 100เหมาะสม
อืม
เชื่อไหมว่าตัวเลขเดียวไอ้วิตามินดีเดียวกันเนี่ย
อืม
ที่เราจะทำให้สุขภาพเราสมบูรณ์เนี่ยหรือว่าทำให้พยายามลดการเกิดโรคให้น้อยที่สุดเนี่ยมันจะไปค่าตัวเลขที่สูงหน่อย
อืม อืม
แต่ตัวเลขที่เราได้รับมาจากโรงพยาบาลครับ ต่ำกว่า 20คือขาด
อืม อืม
ต่ำกว่า30คือไม่เพียงพอ
อืม
เราจะต้องการที่จะไม่ป่วยหรือเราจะต้องการที่จะให้สุขภาพเราดี
อืม
มากที่สุดเท่าที่จะเป็น
อืม โอ้โหตรงนี้สำคัญนะโอ้สำคัญเลยตรงนี้ผมต้องมีอืม
ซึ่ง จากที่ผมไปงานประชุมมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยก็มีอาจารย์มาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่า
อืม
หมอที่โรงพยาบาลมักจะเข้าใจว่า ถ้าเจาะแล้วต่ำคือขาด แต่ถ้ามันปิ่มๆขาดเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะ
อืม
อันนี้คือหมอแผนปัจจุบันนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมันถ้าเราขาดเราเกิดโรค แต่ปริมาณขนาดนี้มันอาจจะไม่เพียงพอต่อการส่งเสริมสุขภาพเราต้องการโดสที่สูงกว่านั้น
อืม อืม อืม
คราวนี้ไอ้สิ่งที่ได้มาจากงานประชุมเขาบอกว่าต่อไปกลุ่มนักวิทยาศาสตร์หรือกลุ่มทางโภชนาการทางด้านหมอเนี่ยจะเปลี่ยนแนวคิดกันใหม่ว่าเขาจะไปหาว่าตัวเลขออปติมอลหรือตัวเลขสูงสุด
อืม
ที่ไม่ควรจะเกินคือเท่าไหร่
อืม
เมื่อก่อนเราจะพูดถึงตัวเลขต่ำสุดตลอดเลย
อืม
แต่เราไม่เคยมองเลยว่าไอ้ตัวเลขสูงสุด เราไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ ถ้าเราอยู่ในระดับขนาดค่อนสูงเนี่ยมันดีกว่าไหม
อืม อืมโอ้โห ตรงนี้สำคัญมากนะครับพี่หมอต้นต้องขออนุญาต recap เลย ท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะนึกภาพไม่ออกนะผมเปรียบเทียบเหมือนตอนที่ท่านเรียนมหาลัยอ่ะ เกรด A เป็นไงครับดีถ้า F เนี่ยคือตกใช่ไหมครับอย่าไปมองแค่ว่าตกถ้าตกนี่คือ F เนี่ยคือมันไม่ได้แล้วไม่ผ่านเอาแล้วเอา B เอา A ไม่ดีเหรอถูกไหมครับก็อยู่ที่ว่าท่านจะปักธงไว้ตรงไหน ตรงนี้สำคัญมาก เชิญพี่หมอต้นต่อเลยครับเมื่อกี้ฟังแล้วอินไปหน่อยก็เลยต้อง ขออนุญาต recap นิดนึง
ก็น่าจะครบทุกประเด็นแล้วครับหรือว่ามีประเด็นอย่างอื่นอีกไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องการตรวจวิตามิน
โอ้ชัดเจนเลยครับพี่หมอต้นเมื่อกี้นี่เชื่อว่าท่านที่ฝากคำถามมาเนี่ยฟังตรงนี้น่าจะเคลียร์นะครับคือการตรวจมันก็ได้อะถ้าเกิดท่านอยากจะตรวจแต่สุดท้ายมันก็คือการแปลผลน่ะ แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่หมอต้นเล่าไปก็คือการอ้างอิงอ่ะตัวเลขอ้างอิงที่ส่วนใหญ่เขาจะวงเล็บข้างหลังใช่ไหมวงเล็บว่าอ้างอิงเนี่ยมาอ้างอิงกับอะไร แล้วก็อยู่ที่ว่า ธงอ่ะที่ปักอ่ะเราไปปักธงที่ไหนอ่ะถ้าเราปักธงที่เกรด A อุ้ยเป้าหมายมันก็ต้องไกลใช่ไหมแต่ถ้าเราปักธงแค่ D dog ก็พอไม่ตก อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับพี่หมอต้น ก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ โอเคงั้นก็พี่หมอต้นมีตรงไหนเสริมไหมครับ
ได้ครับ อ๋อมีขึ้นโลโก้ตอนปิดนิดนึง
อ๋อโทษโอ้เกือบลืมเลย โอเคครับก็ สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะ ติดตามพี่หมอต้นนะครับก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับหมอต้นชะลอวัยหรือว่า Search ก็ได้นะ Hashtag นะครับหมอต้นชะลอวัย แล้วก็สำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ามาติดตามผมเนี่ยก็เข้ามาได้ที่Facebook YouTube เว็บไซต์แล้วก็ TikTok นะครับ Wellness Hub ได้เลยครับ โอเคงั้นก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับพี่หมอต้น
ครับสวัสดีครับทุกท่านแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ